insightPODCAST เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insightPODCAST สรุปข่าวประจำวัน กรรมตามสนอง เสแมว ฟันธง บิ๊กตู่ ตกเก้าอี้ เจ็บตัวสูง หลายฝ่ายรอเช็คบิล หนึ่งในขุนพลการเมืองที่ออกมาวิเคราะห์ฟันธงว่านายกประยุทธ์จันทร์โอชา น่าจะอยู่ได้แค่พฤษภาคม 65 หรืออีกราวๆ 3 เดือนข้างหน้า โดยพลโทภารดร พัฒนถาบุตร อดีตเลขาธิการสมช.และสมาชิกพรรคเพื่อไทย บอกกับเนชั่นทีวีถึงสถานการณ์ขณะนี้พลเอกประยุทธ์แค่เล่นละครว่าจะซื้อเวลา แต่จริงๆไปต่อไม่ได้แล้วโดยเงื่อนไขสำคัญที่สุดคือพรรคเศรษฐกิจไทยหากครบ1เดือนที่ถูกกลุ่มขับพ้นพรรคพลังประชารัฐเข้าสังกัดแล้วเดินหน้าได้จริงคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.รับรองการเกี้ยเซียทางการเมืองจะกลายเป็นศูนย์ฉะนั้นปลายทางช้าสุดคือเดือนพฤษภาคมจบที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจเดินต่อไปไม่ได้แน่โดยพลเอกประยุทธ์ต้องพ้นตำแหน่งเพียงแต่จะเลือกพ้นแบบไหนลาออกยุบสภาหรือถูกขับไล่พลโทภารดรหรือเสแมวยังบอกด้วยว่าการยุบสภาลาออกจะไม่กระทบต่อกระบวนการจัดทำกฎหมายลูกหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกติกาเลือกตั้งแบบบัตร2ใบเพราะกกต.สามารถออกข้อกำหนดให้สอดรับกับรัฐธรรมนูญได้และตรากฎหมายเป็นพระราชกำหนดนอกจากนี้อดีตเลขาธิการสมช.ยังคาดการณ์ว่าเมื่อพ้นจากตำแหน่งไปแล้วพลเอกประยุทธ์มีโอกาสเจ็บตัวสูงเพราะมิตรน้อยเพื่อนพี่น้องน้อยน่าจะถูกเช็คบิลทางการเมืองจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะภาคประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากนโยบายต่างๆตั้งแต่สมัยเป็นคสช.และทำหน้าที่รัฐบาลช่วงวิกฤตโควิดส่วนพี่ใหญ่พลเอกประวิตรเป็นนักการเมือง 100% มิตรมากจะโดนเช็คบิลน้อยกว่าหนักเป็นเบาทุเลาเป็นหายสามารถยืนต่อได้และออกจากการเมืองแบบไม่บาดเจ็บนอกจากนี้คาดการณ์ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจไม่มีชื่อพรรคพลังประชารัฐในสนามเลือกตั้งอีกต่อไปแต่อาจมีพรรคใหม่เกิดขึ้นมาแทนแต่ยากที่จะมีพรรคไหนกล้าเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตอีกส่วนช่องทางพลิกกลับอยู่ต่อได้ก็ยังพอมีเพราะการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์ถ้าเสนอให้ผลประโยชน์ให้สุดๆก็ไม่แน่แต่มีโอกาสน้อยมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation TV ไม่ไว้หน้า วิโรจน์ลั่น อุโมงค์ยักษ์ 8,000 ล้าน ก็จัดการน้ำไม่ได้ ถ้าท่อตามคลองยังแตกเพียบ วิโรจน์ลั่น อุโมงค์ยักษ์ 8,000 ล้าน จัดการน้ำได้จริงหรือ ชี้ ตราบใดท่อตามคลองต่างๆ ไม่ได้รับการบำรุงรักษา ก็ไม่สามารถระบายน้ำได้มีประสิทธิภาพ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกล พร้อมด้วย นายธนเดช เพ็งสุข ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานคร เขตลาดพร้าว วังทองหลาง นายณภัค เพ็งสุข ว่าที่ผู้สมัครสก.เขตลาดพร้าว และนายนฤทัศน์ ศรีบุญเรือง ว่าที่ผู้สมัครสก.เขตวังทองหลาง ลงพื้นที่ไปคลองเสือน้อย ถนนสุคนธสวัสดิ์ ก่อนจะลงเรือบริเวณคลองลาดพร้าว เพื่อสำรวจปัญหาระบบการจัดการระบายน้ำ นายวิโรจน์กล่าวว่า ประตูระบายน้ำเปิดปิดไม่สมดุลและสัมพันธ์กัน ทำให้บางจุดเกิดเป็นพื้นที่แก้มลิง ไม่สามารถระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลให้เกิดปัญหาขยะที่สะสมตามมา สะท้อนความล้มเหลวการจัดการระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครที่ใช้งบประมาณอย่างไม่มีประสิทธิภาพและไม่เกิดประโยชน์งบประมาณสำนักการระบายน้ำใน1ปีมีจำนวนกว่า 580 ล้านบาท แต่หากหักรายจ่ายประจำ เช่นเงินเดือน จะเหลืองบบำรุงรักษาราว 117 ล้านบาท ในการขุดลอกคูคลอง หรือท่อระบายน้ำ ฉะนั้นจำนวนงบประมาณที่เหลือเท่านี้จึงไม่เพียงพอต่อการบำรุงรักษาระบบระบายน้ำให้ใช้การได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประตูระบายน้ำต้องมีการจัดการอย่างมีระบบไม่ใช่เปิดปิดประตูระบายน้ำตามใจชอบอย่างที่ผ่านมา หากมีระบบที่มีประสิทธิภาพ ปัญหาน้ำล้นตามชุมชนริมคลองจะแก้ไขได้ เราต้องมีระบบเซ็นเซอร์ดูว่าน้ำในแต่ละจุดมีปริมาณเท่าไร ปลายทางคือระดับน้ำทะเลสูงเท่าไร หากน้ำทะเลหนุนสูงก็จะไม่สามารถระบายน้ำได้ แต่เราจะสามารถคำนวณได้ว่าคลองที่ถูกกั้นโดยประตูระบายน้ำในแต่ละจุดสามารถกักเก็บน้ำได้เท่าไรนายวิโรจน์กล่าวต่อว่า อุโมงค์ยักษ์ที่ใช้งบประมาณมหาศาลกว่า 8,000 ล้านบาท จะช่วยเรื่องระบบการจัดการน้ำได้จริงหรือ ตราบใดที่ท่อซึ่งเป็นเส้นใยตามคลองต่างๆ ทั่วกรุงเทพมหานครไม่ได้รับการบำรุงรักษา ก็จะไม่สามารถดึงน้ำเข้าอุโมงค์ระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะเจอระบบประตูระบายน้ำพัง ไม่ได้ซ่อม คลองบางแห่งตื้น ท่อระบายน้ำบางแห่งแตกหัก บางครั้งในเวลาที่ฝนตกหนักจะเห็นว่าน้ำล้นออกจากท่อ ซึ่งไม่ได้เป็นเพราะน้ำท่วม แต่เกิดจากท่อระบายน้ำใต้ดินแตกหัก ไม่ได้รับการบำรุงรักษา เพราะงบประมาณในส่วนนี้ไม่เพียงพอ สำนักงานเขตดูแลท่อในซอย สำนักการระบายน้ำดูแลท่อใต้ถนนหลัก คำถามคือการทำงานของทั้งสองหน่วยงานมีความสัมพันธ์กันหรือไม่ เรารู้ว่าฝนจะตกเมื่อไร ปริมาณน้ำฝนเราก็สามารถประเมินได้ ก่อนที่เราจะนำระบบเซ็นเซอร์มาใช้ ระบบพื้นฐานเราต้องมีความพร้อมก่อนเราต้องแก้ไขปัญหาที่ไม่ใช่การตั้งต้นด้วยเทคโนโลยี แต่เราต้องเริ่มในการแก้ปัญหาด้วยปัจจัยโครงสร้างพื้นฐาน หากโครงสร้างพื้นฐานแข็งแรง เราค่อยใส่เทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หากติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการน้ำ แต่ระบบพื้นฐานอย่างประตูระบายน้ำทรุดโทรมใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็ไม่สามารถแก้ระบบระบายน้ำได้อยู่ดี หากเครื่องสูบน้ำพัง เราติดตั้งระบบ auto start ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด วิษณุยันโหวตสายสีเขียว ครม.รับผิดชอบร่วมกัน แม้ภูมิใจไทยยังบอยคอตวิษณุยันโหวตสายสีเขียว ครม.รับผิดชอบร่วมกันตามรัฐธรรมนูญมาตรา 164 แม้ภูมิใจไทยยังบอยคอตยันไม่กระทบสัมพันธ์เหตุเป็นรัฐบาลผสมที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีหากรัฐมนตรี7คนของพรรคภูมิใจไทยไม่ร่วมโหวตหรือโหวตโนในวาระขอความเห็นชอบผลการเจรจาและเห็นชอบร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายอาจจะเกี่ยวโยงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 หรือไม่ว่าโดยปกติแล้วการไม่เข้าร่วมประชุมครม.หรือเข้าประชุมแล้วไม่ร่วมโหวตหรือโหวตไม่เห็นด้วยซึ่งทั้งหมดจะตั้งต้นด้วยสมมุติฐานว่าผิดและถ้ามันผิดก็ไม่ต้องรับผิดตามมาตรา 157 แต่รับผิดทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 164ซึ่งบัญญัติว่าครม.ต้องรับผิดชอบร่วมกันในการกำหนดนโยบายและการบริหารราชการแผ่นดินแต่ความรับผิดชอบเป็นตัวตัวก็จะเหมือนกับคดีหวย2ตัว3ตัวที่รัฐมนตรีคนใดไม่เข้าประชุมก็ถือว่าไม่เกี่ยวต้องรับผิดชอบมาตรา 157 แต่ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่าผิดแต่ถ้าไม่ผิดขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อถามว่าหากเกิดกรณีดังกล่าวจะมีผลต่อมติครม.นั้นหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีดังนั้นจึงถือว่ามติครม.สมบูรณ์ เมื่อถามว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ระบุว่าได้ตอบข้อชี้แจง 4 ข้อของกระทรวงคมนาคมและส่งไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วนายวิษณุกล่าวว่ายังไม่เห็นส่วนนี้หากตอบมาใหม่ก็ต้องมาชี้แจงในครม.ใหม่เมื่อถามว่าหากรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยยังไม่เห็นด้วยกับข้อชี้แจงดังกล่าวโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวยังจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าในทางกฎหมายสามารถเดินหน้าต่อได้แต่ในทางการเมืองจะสามารถเดินหน้าได้หรือไม่อยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยปกติครม.ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความเห็นชอบร่วมกันหมดเรื่องการโหวตและการไม่เห็นด้วยหรืองดออกเสียงมีหลายครั้งแต่ไม่เคยทำแบบนี้ส่วนมากรัฐมนตรีก็นั่งอยู่ในห้องประชุมครม.และอภิปรายว่าไม่เห็นด้วยซึ่งในการโหวตของครม.เคยมีการโหวตอยู่เหมือนกันประมาณ 1-2 ครั้งในกรณีจำเป็นเช่นในสมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชที่ท้าให้โหวตบ่อยเมื่อถามถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกลัวจะมีคดีติดตัวนายวิษณุกล่าวว่าไม่เอาให้ไปถามนายอนุทินเองอย่าเอาว่าท่านว่าอย่างไรแล้วมาถามตน เมื่อถามว่าเป็นห่วงว่าเรื่องนี้จะมีผลกระทบต่อรัฐบาลหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ห่วงไม่ห่วงแต่ถ้าพยายามทำให้เรียบร้อยได้ก็จะเป็นเรื่องดีที่บอกว่าไม่ห่วงไม่ใช่ว่าไม่แคร์หรือไม่สนใจครม.เป็นรัฐบาลผสมก็ต้องแคร์กันและพยายามที่จะประคับประคองซึ่งการที่ครม.ไม่ได้พิจารณาให้เสร็จในครั้งที่แล้วและรอให้โอกาสกระทรวงมหาดไทยจะชี้แจงต่อไปก็ถือว่าได้ดีระดับหนึ่งแล้วถือเป็นการประนีประนอมเมื่อถามว่านายวิษณุมีทางออกในเรื่องนี้แล้วหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีหรอกขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน เงื่อนไขอื้อศาลอยุธยาอนุญาตให้ประกันตัวไมค์แกนนำม็อบคดีมาตรา 112 แฟนคลับม็อบได้เฮศาลอยุธยาอนุญาตให้ประกันตัวไมค์ภานุพงศ์คดีมาตรา 112 แต่วางเงื่อนไขเพียบห้ามทำกิจกรรมกระทบต่อสถาบันหรือออกจากบ้านหลัง 18 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาและชุมนุมก่อความวุ่นวายศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานัดไต่สวนคำร้องขอประกันนายภานุพงษ์จาดนอกหรือไมค์แกนนำกลุ่มม็อบราษฎรในคดีหมายเลขดำออ่าง 671/2564 ที่พนักงานอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นโจทยื่นฟ้องนายภริศชิวารักษ์หรือเพนกวินกับพวกรวม3คนคดี 112 กรณีชุมนุมอยุธยาจะไม่ทนอีกต่อไป โดยศาลไต่สวนคำขอประกันตัวผ่านคอนเฟอเรนซ์หลังไต่สวนแล้วอนุญาตให้ประกันตัวพิเคราะห์แล้วเห็นว่าปัจจุบันจำเลยที่2อยู่ระหว่างการศึกษาและต้องช่วยมารดาหาเลี้ยงครอบครัวเมื่อให้สัญญาว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วจะไม่กระทำการใดๆให้เสื่อมเสียต่อสถาบันหรือก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองอีกรวมทั้งยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆที่ศาลกำหนดโดยเคร่งครัดตามรายละเอียดที่ระบุในคำร้องประกอบคำร้องขอปล่อยชั่วคราวฉบับลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 ประกอบกับในชั้นนี้ไม่มีพฤติการว่าจำเลยที่2จะหลบหนีคดีจึงเห็นควรอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาได้โดยกำหนดเงื่อนไขห้ามทำกิจกรรมหรือกระทำการใดอันอาจกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือสถาบันศาลในทุกด้านหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่อาจก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองห้ามจำเลยที่2ออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นเว้นแต่เพื่อการรักษาพยาบาลหรือมีเหตุจำเป็นอื่นโดยได้รับอนุญาตจากศาลและห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นและผู้ร้องทำสัญญาประกันโดยไม่ต้องวางหลักประกันหากผิดสัญญาปรับ 150,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation TV ยุ่งแล้วเพื่อไทยฟันธงประยุทธ์อยู่ไม่ถึงประชุมเอเปกเจอทั้งศึกในศึกนอกชี้สภาล่มสสรัฐบาลต้องช่วยประคับประคองยันฝ่ายค้านใช้วิธีไม่ร่วมเป็นองค์ประชุมกดดันต่อนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกถ้อยแถลงว่ารัฐบาลพร้อมเป็นเจ้าภาพประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เอเปก 2022 ต้อนรับผู้นำนานาชาติสู่ไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้ว่าตนมองว่าไม่น่าเป็นไปได้รัฐบาลฝืนอยู่ต่อจนถึงช่วงนี้เห็นได้จากสถานการณ์ทางการเมืองของรัฐบาลที่ต้องเจอทั้งศึกในและศึกนอกรวมถึงพรรคพลังประชารัฐยังไม่มีเสถียรภาพมากพอเนื่องจากมีหลายกลุ่มหลายก๊วนที่แยกตัวออกมาตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยตลอดจนพรรคร่วมรัฐบาลเองก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจหรือขัดแย้งอยู่ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างส่งผลให้รัฐบาลเดินหน้าต่อไปยากและพร้อมที่จะจากกันได้ตลอดเวลาสุดท้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาจต้องยุบสภาหรือลาออกหรือไม่อย่างนั้นพอถึงจุดหนึ่งถ้าอยู่กันไม่ไหวก็ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล นายประเสริฐกล่าวว่าถ้าจับตาดูคาดว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะถึงในช่วงจุดอิ่มตัวของรัฐบาลนี้หมายถึงเมื่อกฎหมายลูกเสร็จแล้วก่อนช่วงที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ก็เป็นอีกช่วงที่ต้องจับตาดูเพราะอะไรต่างๆจะมีความชัดเจนขึ้นเนื่องจากหากยื่นญัตติดังกล่าวไปแล้วนายกไม่สามารถยุบสภาได้นายกต้องลาออกอย่างเดียวนายประเสริฐกล่าวถึงกรณีที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่มเมื่อ 10 กุมภาพันธ์ว่าสภาล่มเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบเพราะรัฐบาลมีความเชื่อมโยงกับสภาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของสสฝ่ายรัฐบาลที่ต้องช่วยกันประคับประคองให้สภาเดินหน้าต่อไปได้จะมาอ้างว่าสภาไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลไม่ได้ส่วนที่อ้างว่าเป็นเกมการเมืองของฝ่ายค้านที่ไม่อยู่ร่วมเป็นองค์ประชุมให้นั้นก็เป็นกลไกหนึ่งในระบอบรัฐสภาที่สามารถกระทำได้ยืนยันว่าเราไม่เคยขาดประชุมสักครั้งเรามาเซ็นชื่อเข้าร่วมประชุมทุกครั้งซึ่งการไม่แสดงตนก็เป็นหนึ่งในวิธีการปฏิบัติที่เป็นเครื่องมือของฝ่ายค้านในการกดดันรัฐบาลอีกทางหนึ่งเท่านั้นหลังจากนี้เราจะยึดวิธีการนี้ต่อไปแต่ต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนมาเป็นอันดับแรก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ เดี๋ยวก็รู้สถานการณ์พิสูจน์ผู้นำจะพิสูจน์ประยุทธ์ปมขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ภาษิตโบราณที่ว่าระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน และสถานการณ์พิสูจน์ผู้นำกำลังจะเวียนมาบังเกิดขึ้นแก่ประเทศไทยของเราอีกครั้งหนึ่งละครับ เพราะเมื่อมองดูสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้ต้องบอกว่าสับสนอลหม่านไปหมดทั้งในทางเศรษฐกิจการเมืองและสังคม ถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ฝีมือผู้นำดังภาษิตโบราณที่กล่าวไว้ ในทางการเมืองนั้นนอกจากจะมีปัญหาพรรคสนับสนุนรัฐบาลโดยตรงมีการแตกตัวเหมือนอะมีบาออกไปตั้งพรรคใหม่จนงงไปหมดว่ามีพรรคไหนกันบ้างดังที่ทราบกันอยู่แล้วล่าสุดยังมีข่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลที่ดูเหมือนจะสนับสนุนนายกลุงตู่ด้วยความเข้มแข็งมั่นคงมาโดยตลอดก็ทำท่าว่าจะลดดีกรีความเข้มแข็งลงไปเช่นกันพรรคภูมิใจไทยไงครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาส่งจดหมายลาประชุมคณะรัฐมนตรีที่หนังสือพิมพ์ใช้คำว่าบอยคอตอย่างตรงไปตรงมาเพราะไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับกรณีรถไฟฟ้าสายสีเขียวจึงไม่ขอเข้าประชุมด้วยพร้อมกับฝากข้อสังเกตเป็นเชิงคำถามให้มหาดไทยตอบให้ชัดเจนรวม4ข้อด้วยกัน ซึ่งต่อมามีรายงานข่าวว่าการบอยคอตของ7รัฐมนตรีจากภูมิใจไทยดังกล่าวมีผลอย่างมากเพราะทำให้บิ๊กตู่ต้องยืดเวลาการตัดสินใจเรื่องขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวต่อไปโดยให้ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยในฐานะผู้รับผิดชอบและนำเสนอเรื่องนี้กลับไปทำรายงานเพิ่มเติมเพื่อตอบข้อสังเกต4ข้อของพรรคภูมิใจไทยให้ครบถ้วนแล้วค่อยเสนอมาใหม่อย่างไรก็ตามบรรดาเกจิทางการเมืองทั้งหลายต่างวิเคราะห์ว่าข้อสังเกตของพรรคภูมิใจไทยทั้ง4ข้อไม่ใช่เรื่องที่จะตอบกันได้ง่ายๆและเชื่อว่าถึงจะเคลียร์อย่างไรและตอบใหม่อีกกี่หนก็ยากที่พรรคภูมิใจไทยจะยอมรับเพราะถ้าจะว่าไปก็เป็นข้อสังเกตเดิมๆที่พรรคภูมิใจไทยเคยตั้งเอาไว้มาตั้งแต่ต้นนั่นเองปัญหาจึงเกิดขึ้นว่าหากบิ๊กป๊อกไม่สามารถจะเคลียร์กับสมอทินหรือท่านรองนายกอนุทินได้บิ๊กตู่จะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไร ถ้าเดินหน้าในแนวทางเอาด้วยกับบิ๊กป๊อกข้อสังเกตที่ว่าเอื้อประโยชน์เอกชนซึ่งเป็นข้อสังเกตข้อสำคัญข้อหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยเคยตั้งประเด็นไว้ก็จะกลายเป็นแผลเป็นติดตัวต่อไปในวันข้างหน้าของครม.ชุดนี้อย่างแน่นอนดังนั้นในกรณีที่เอาด้วยบิ๊กตู่จะต้องเคลียร์ข้อนี้ให้ชัดเจนที่สุดเพื่อให้ประชาชนเกิดความกระจ่างว่าเหมาะสมแล้วไม่ใช่เป็นการเอื้อประโยชน์แก่ใครๆอย่างใดทั้งสิ้น ถ้าไม่เอากับบิ๊กป๊อกหันมาเห็นด้วยกับภูมิใจไทยจะทำได้หรือไม่จะโดนภาคเอกชนฟ้องร้องอะไรบ้างหรือไม่ที่สำคัญจะมีหนทางชำระหนี้ 50,000 กว่าล้านบาทให้แก่ภาคเอกชนหรือไม่อย่างไรผมเองในฐานะประชาชนคนชอบใช้รถไฟฟ้าก็อยากให้จบสวยๆและได้ประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่ายโดยส่วนตัวผมยังเชื่ออยู่หน่อยๆว่าเรื่องนี้อาจจบได้อยู่เหมือนกันเพราะเคยฟังท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามมาปราศัยในงานสัมมนาของกระทรวงคมนาคมกับไทยรัฐกรุ๊ปเมื่อเดือนที่แล้วจำได้ว่ารัฐมนตรีศักดิ์สยามเอ่ยถึงนายกรัฐมนตรีลุงตู่ไม่ต่ำกว่า10ครั้งว่าเป็นเจ้าของความคิดในโครงการโน่นนี่ซึ่งทางกระทรวงคมนาคมคงเห็นด้วยจึงได้ทุ่มเททำให้เต็มที่อภิมหาโปรเจกต์นับ10โครงการบิ๊กศักดิ์สยามเห็นด้วยหมดและเอ่ยชื่นชมบิ๊กตู่กว่า10ครั้งอย่างที่ว่ามาขัดแย้งอยู่โครงการเดียวคือโครงการนี้ซึ่งบังเอิญเสนอโดยบิ๊กป๊อกเท่านั้นเองถ้าบิ๊กตู่แอนอกรับเสียเองว่าท่านก็เห็นด้วยกับข้อเสนอทั้งหมดของมหาดไทยและยินดีรับผิดชอบเต็มที่รัฐมนตรีศักดิ์สยามอาจเปลี่ยนใจก็ได้ในนาทีสุดท้ายสรุปเรื่องนี้ยังไม่จบโปรดติดตามกันเอาเองว่าจะจบอย่างไรโดยเฉพาะภาษิตไทยที่ว่าสถานการณ์พิสูจน์ผู้นำนั้นจะพิสูจน์บิ๊กตู่ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ ใส่ไม่ยั้ง เพื่อชาติขยี้พลังประชารัฐ ทำนโยบายตามที่หาเสียงไว้ไม่ได้ นางสาวปิยรัตน์ ติยภัยรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติ ระบุว่าจากกรณีเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมากลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนได้เดินทางมากดดันรัฐบาลเพื่อทวงถามนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐได้หาเสียงไว้ก่อนการเลือกตั้งและไม่เกิดความคืบหน้าใดๆรัฐบาลควรทำความเข้าใจก่อนว่านโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนก่อนการเลือกตั้งเป็นสัญญาประชาคมหรือ Social Contract ที่ถือว่าได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชนเมื่อได้รับเลือกจากประชาชนมาเป็นรัฐบาลแล้วไม่มีทางเลือกอื่นนอกเหนือจากต้องทำเราต้องเข้าใจว่าพรรคการเมืองคืออะไรหน้าที่หนึ่งของพรรคการเมืองคือหน่วยวิจัยและพัฒนาต้องทำการศึกษาว่าประชาชนต้องการอะไรจากนั้นจึงพัฒนานโยบายออกมาเพื่อนำเสนอประชาชนในการเลือกตั้งถ้าจะเปรียบก็เปรียบเหมือนนำเสนอสินค้าเมื่อประชาชนเห็นว่านโยบายเหล่านั้นตอบโจทย์แก้ปัญหาได้ประชาชนก็จะเลือกซื้อสินค้าเหล่านั้นเพียงแต่ว่าสินค้าของพรรคการเมืองคือนโยบายและการเลือกซื้อของประชาชนนั้นใช้บัตรเลือกตั้งแทนการใช้เงินนางสาวปิยรัตน์กล่าวนอกจากนี้ส่วนตัวเชื่อว่าประชาชนมีความเข้าใจและหวงแหนอำนาจอธิปไตยของตนเองมากขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมาภายใต้รัฐบาลชุดนี้การเลือกตั้งครั้งหน้าการพิจารณานโยบายของประชาชนจะเข้มข้นขึ้นและพรรคการเมืองที่ไม่จริงใจกับประชาชนตั้งใจสร้างนโยบายเหมือนหลอกขายจะไม่มีที่ยืนในสนามเลือกตั้งถือเป็นวิวัฒนาการทางการเมืองที่ดีมากๆที่ประชาชนออกมาทวงถามและขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านรักและหวงแหนอำนาจอธิปไตยของตนเองและนำกรณีนี้ไปเป็นกรณีตัวอย่างสำหรับการตัดสินใจครั้งต่อไปนางสาวปิยรัตน์กล่าวทิ้งท้ายขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนจบสรุปข่าวประจำวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณที่รับฟังและเจอกันใหม่ค่ะ